นะคะไล่อย่างนี้ก็ได้
อารมณ์กรรไกรฟัน
Scissor
scissor กรรไกรนะคะ
อ๋อ
นะคะ เนี่ยค่ะ คือใช้วิธีใช้เอากรรไกรดัน
กรรไกรดัน
แต่ไม่ไปง้างกรรไกรนะคะ ไม่ง้างกรรไกรออกอย่างนี้นะ คือฟันกรรไกรนะคะ ก็คือหุบปากกรรไกร นะคะ หุบปากกรรไกรแล้วก็เนี่ยค่ะ ไล่มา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 นะคะ
ดันไล่ถึงโคนเลยครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อ
เฉพาะปลาย ถ้าเกิดไล่ถึงโคน ผมลูกค้าก็ชี้ออก นะคะเฉพาะส่วนปลายผมเท่านั้นเอง
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นผมยาว เราก็ทำกลีบส้ม นะคะ ถ้าเกิดผมยาวเราก็ทำกลีบส้ม
อืม
ถ้าหากว่าผมลูกค้าสั้น
อืม
เราก็ต้องโทษค่ะเราก็ต้องไล่แบบไล่กรรไกรเขาเรียกไล่ scissor นะคะ
อืม
อืม
เขาก็ไล่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าผมยาวเราก็กลีบส้มเลย ค่ะ
อืม
เราจะได้ฝึกนะคะ
สั้นก็
เราจะได้ฝึกกลีบส้ม
อืม
ถ้าสั้นแล้วก็ไล่
เนี่ยค่ะ
scissor เอา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ใกล้จะ
โอเค
เลื่อนนะคะกรรไกรฟันก็เลื่อนนะคะ นิดเดียว
ผมต้อง
คุณหน่อยลงในคลิปให้ผมด้วย
ตัดประมาณ เป็นพันหัวถึงจะรู้เรื่อง
จะได้ไป ดูซ้ำ นะครับ
<laughs>
ดูก่อนนอน ตื่นเช้ามาดูอีกรอบจะได้ซึมซับเข้าสมอง
แล้วก็พอส่วนด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหน้าจะอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ
แต่เวลาช่างตัดผมเราตัดบางทีนะผมไม่ชอบเลยชอบเอากรรไกรเนี่ยตัดตรงๆนี้ไอ้ผมเนี่ยนะตัดตรงๆเนี้ยผมบอกให้ตัดเป็นพิ้วๆเขาไม่ตัดเขาตัดของผมนี่เลยตรงบอกหน้าสั้นหน่อยก็เอากรรไกรตัดตรงเลย พอตัดตรงแล้วมันก็เด๋อเลยนะใช่ไหม มันต้องตัดให้พิ้วๆหรือจับขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ ให้มันสไลด์สไลด์
อ๋อ ต้องถามว่า คุณเข้าร้านสไตล์ไหน
อ่า
ถ้าเกิดคุณเข้าร้านสไตล์ barber ก็อย่าไปว่าเขา
เนี่ยเขาจะเนี่ยผมเนี่ยตรงๆมาเลย
นั่นแหละแล้ว
ไม่เป็นไรครับพี่ปัญหานี้จบแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่มาตัดกับพวกเราได้ละ
คุณ
เออ
เราแล้วไง
ผมบอกอย่าตรงอย่างนี้นะตรงนี้
พี่ไม่ต้องห่วงครับลุก
ตรงนี้เอา
ค่ะ
เด็กซอยนี่เอาแบบมารุโตะเลยไหม
คือ
สไลด์ให้อย่างดีอะ
ที่ barber เขาไม่ทำ
เอาน้องนิวก่อนไหม
เอาแบบมารุโตะ
ก็เพราะว่า
ผมหนุ่ยไม่ยาว
เลยไหม
เขานะคะเขาก็จะ
ไม่เข้ากันหน้าพี่หรอกผมยาว
มีแบบ
ทรงไม่เข้ามาก
ผมสั้นแล้วหน้าเด็กพี่
ประมาณว่าใช้เทคนิคในการตัดซอย
ผมตัดมานานแล้วผมสั้นมานานมากแล้วนะ
โอ้ยงี้ขับฮาร์เลย์
ค่ะ
อ่ะ
เท่
กลับไม่ได้ใจสั่น
ช่างตัดผมทั่วไปไม่ง้อลูกค้าด้วยนะ
อืม
ผมไม่เบื่อเดี๋ยวเป็นเองจะดูนะ
เหรอ อ่ะค่ะ
ลูกค้าเอาไงตามใจให้เลยตามสบายเลยตัดกับผม
โอ้ผมยาวเลยนะครับ
ยังครับยังไม่ยาวครับ
แต่ผมชอบผมเนี้ยผมตรงเนี่ยสไลด์ slope เนี้ย
อ
ไม่
เราควรจะ
ืม
ตรงไม่นี่นะ
มองสุภาพสตรีสองคนที่อยู่ในห้อง
ค่
แล้ว
นั้นผมเขายาวมากเขาควรจะเปลี่ยนลุค
ะ
อืม
เป็นผู้หญิงผมสั้น
ใช่ใช่ใช่
เป็นลุกด้วยหาความมั่นใจสุด เดี๋ยวซื้อวิกให้ตัวหนึ่งนะเอ้ยเดี๋ยวซื้อหุ่นให้ตัวหนึ่ง
หน้าโรงเรียนเรามีน้ำมะนาวด้วยนะครับ
ลุงซื้อวิกเลยเหรอ
เดี๋ยวซื้อหุ่นให้ตัวหนึ่ง
ผมมองไม่เห็น
ไม่ไหวครับ
ไม่เอานะ
ไอ้ร้านจีนอร่อยกว่า
แล้วมองเห็นข้างหลังเห็นกระจก
อันนี้ไม่อร่อยครับ
มีกระจก
ถ้าอร่อย
อร่อยนะ
นะพี่กระจกอะที่อยากมองเห็นข้างหลังใช่ไหม
มันมีร้านนั้นไง ชื่อมันเรียกยากๆอ่ะ
มิสวย
มีอะไรนะ
มิสวย
เอ้ยราคาเท่ากันแต่มัน
20 บาท
โอเคค่ะ
น่าสวย 20 บาท
ก็จะประมาณนี้
แล้ว ว่าไงครับ
ที่มันหอมกว่า
นะคะก็จะประมาณ
อีร้านชื่อเรียกยากๆนี่สวยนี่สวยเลยแบบที่มันโลโก้สีทองอะไรอะ
แต่พอถ้าเกิดว่าเราเอาเข้าลึกนะคะ
ยามันหอม
เราเอาเข้าลึกคือให้บางลงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
จบกันตอนลงกรรไกรฟัน
เหมือนหุ่นนะครับเหมือนนักเรียนที่ทำ
นะคะอันนี้ ใช่ค่ะ